อ๋อฮะฝรั่งฝรั่ง
Yes.
ฝรั่งจะทำอะไรเอ่ย
For I'm gonna do popia.
ปอเปี๊ยะ
Popia.
ทอด
Dot popia.
ทอดปอเปี๊ยะ
Yes.
โอ้โหให้ดูหน่อยสิปอเปี๊ยะเนี่ย
Yeah, I fix.
I don't think so.
I do one.
You do what?
And it looked like crap. So I think you take it off and do it again.
<laughs>
<laughs>
จริงๆ
It was not good. <laughs>
อ้าว
Yeah.
น้ำร้อน โอ้น้ำมันร้อนแล้ว
Yes, can I start?
เออ สตาร์ทเลย นี่เป็นมือทอดปอเปี๊ยะนะฮะ เราจะเข้าชิง Master Chef นะฮะ
Yes. I go. If I don't do this, I not get hawk out tomorrow.
เหรอ เออ
And tomorrow I need.
เหรอ
Yes.
โอ้โห Kan få en till pappa, en till. โอ้โห สีมันก็จะสวยๆแล้วนะฮะฝรั่งเราขออุ้ยเอ้ย อย่าให้กระน้ำมันกระเด็นมาไอ <laughs> เฮ้ย
Yes.
you want to kill me?
No, just burn a little bit.
เหรอ
Yes. Not kill. Just little bit oil on you so you know you have to be away.
เหรอเออโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องอะฝรั่งอะ
Little more.
เหรอฝรั่งบอกอีกทอดอีกนิดนึง โอ้โห สีจะได้สวยๆ โอ้โห เยี่ยมไปเลย โอ้โหซะได้แล้วใช่ไหมฝรั่ง
Look good.
โอ้กูดมากๆ
See?
โอเคเสร็จแล้วเหรอ
Yes. Yes.
โอ้ดีมากดีมาก ทำต่อไป <laughs> ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองเธอน้องงงแงงมันมาแรงน้ำงงงแงงแงงในชีวิตเธอ ฮะ เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
<laughs> เอาใส่ไปอีกนะฮะ ดูฝรั่งทำปอเปียะนะคะโอ้ยไม่ใช่ทำทอดปอเปียะ
Yes.
ขอโทษที่ เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสละน้องงองแงงมานองมาแนงนำงงงแงงแงงในชีวิตเธอ
I try to help.
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสละน้องงองแงงมานองมาแนงนำงงงแงงแงงในชีวิตเธอ
I think we have to call people come with this shirt. You have to hold yourself like this.
เหรอไม่ชอบงองแงงเหรอ
You know what the shirt?
งองแงงแงง แงง
You know what shirt I mean?
อะไรอะ
That shirt you put like this, and they zip it on the back so you cannot produce. <laughs>
อีกแกโซอินเลย
Nej, nej. Sounds very good when you sing. Yeah. Look.
โอ้โหป๊าป้ายังคงทอดไปเรื่อยๆนะ จะได้กินไหมวันนี้กัน
I do what I can do with this because I cannot fix them like that.
แล ฝรั่งจะทำห่อข้าวด้วยนะคะทุกคน
Yes, sure.
โอ้โหฝรั่งทอดเยอะมากเลยนะคะโอ้โห จริงๆเลยมากๆเดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวให้เซ็ตก่อนเดี๋ยวจะจัดจานนะจ้าทุกคนจ๋านั่นล่ะโอ้โห โอ้โหฝีมือมากฝรั่ง สวยงาม
Yes, it's good. Nej, jag måste ha den här för jag lägga över.
นี่สลัดจะผักกาดแก้วกับ มะเขือเทศ
Jag
นี่แม่ก็จะใส่ น้ำสลัดจ้ะ น้ำสลัด สลัดน้ำสลัด มากินเลย
Put up this
อืม
Där, precis där.
Vart? Här.
Där, där,
Här.
där.
Släpp, släpp, släpp. Här. Vart då? Här. Men på riktigt, vart är det?
Ja, längre. Där.
แม่ใส่อันนี้ไงมะเขือเทศ
Precis där.
ด้วย
Precis där träffade
จะได้อร่อยอร่อย
Så gör man så här.
โอ้โหให้ดูหน่อย
Look. I make.
โอ้ you make นี่ I want to look this
Oh, yeah.
โอ้ยฝรั่งทอดสวยมาก
Yes. It's easy when it's good making.
เหรอโอ้โหสวยสวย
Yes. Yep.
โอ้เก่งมากเลย
Yeah, now
ทอดมากกินมาก
I must put them up here.
โอ้โหจัดจานให้ด้วย
Yes. Look.
Can have five like this.
You see that also?
Then we can put like this.
โอ้โห
Some on each side,
โอ้โห
you see? And then we can put on top. And then we can put like this, you see? Because I'm building up.
โอ้โหไอ้นี่ทำงานกับไอ้นี่หรือเปล่าก้อนหินเปล่า
Oh! Falang thinking good.
เหรอ
Yes.
จินตนาการ
Intanakan Falang.
เหรอ
Yes.
โอ้โห
And then one left we put on top.
อย่างนี้เหรอ
Voila!
อย่างนี้เลยเหรอ
Yes.
โอ้โห
Look like MasterChef do this.
เหรอ
Yes.
อ้าวนี่จ้ะทุกคนนี่แหละนี่แล้วก็สลัดนู่นนะจ๊ะแล้วก็น้ำจิ้มนะจ๊ะทุกคนไปกินอาหารเย็นกันเลยจ้าโอเคจ้านี่เป็นอาหารเย็นของเรานะจ๊ะอันนี้วันนี้เราทำน้ำสลัดด้วยนะนี่น้ำสลัดแล้วก็คลุกกับสลัดด้วยเนาะก็มีมะเขือเทศเอ้ยขนมปังโอ้ยมะเขือเทศว่างั้นทุกคนจ้ะแล้วก็น้ำจิ้มปอเปี๊ยะเราใช้น้ำจิ้มไก่นะจ๊ะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อมาก็ไม่เป็นไร
Nej, fixa det.
ใช้แทนกันได้
Sawadee krapทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีผู้สมัครสไปเดอร์แมนคนสบายดี
ทักทายกันนะจ้าสบายดีสวัสดีกินอาหารเย็นกันนะคะวันนี้
Yes.
Yes.
มาชุกุด
Say thank you for the food to Falang.
โอ้ยังสิ
Yeah, thank you Falang.
โอ้แต่
ขอบคุณครับ Falang.
โอ้ขอบคุณนะฝรั่งทอดปอเปี๊ยะให้ว่าชุกูทอดได้
Yes. Yes, I make one too.
You make one
Yes.
จริงๆเห รอ Which one?
Which one? Which one?
I think Mama take off. <laughs>
Var den så dålig?
Oh, yeah, it was so bad. <laughs> It was like this long
Nej.
and not packed together. It was soft. <laughs>
ใช่ใช่ใช่โอ้โห
I will start with one.
เห็นไหมทุกคนน่ากินเนาะน่ากินมากโชว์ ก่อน
Vill du ha en med smörost?
Du skulle ha den här.
Yes.
ผมจะเอาสองนะ
เอาหนึ่งก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยเอาครับอเล็กเอ้ย
Om jag orkar.
เดี๋ยว
Jag ska.
ป้าเอาสลัดไหม
Ja, men I won't.
โอ้โหไม่มีใครเอาสลัดที่ใส่ในนี้เลยแม่กินคนเดียวก็ได้ป้าเอาซอสไหม
I'm gonna try it.
ซอส
Yeah. I'm gonna try your salad, Mama. Anyway. Jag smör sen.
เล็กเอาซอสไหมแมทธิวเอาซอสไหม
Jag vill ha smör.
ไม่มีใคร เอาโอเค
Jag väntar då.
Jag kan ta själv.
Nej,
ไม่มีใครเอา ซอสนะทุกคน
gör så här.
Vill du ha snör?
Men
What you put?
vad sa du?
Vill du ha snör?
Inte du.
น้ำสลัดอร่อยนะ กินบ่จ้า เป็นไง อ้าว
วันนี้ผมช่วยไหม
ไม่มี เล็ก
ลุง Det är inte farligt då.
Var inte farligt då?
ปอเปี๊ยะอร่อยมาก
Det är inte farligt att ta.
Nej, jag tog ju.
Ja, men du tog så lite på första.
Ja, jag fick inte upp någonting. I not get any.
Papaya.
Mm.
อร่อยมาก
Du kan pröva en papaya utan något i.
เอ็นป
Mm.
Ja, men det är bara att ta den där fyrkanten och bara sätta den i hålet.
<laughs> ร้อนใช่ไหม มันห่อน มันห่อน วันนี้อากาศข้างนอกดีหมายถึงว่ามีแดดนะจ๊ะ แต่ว่ามีลม ก็หนาวด้วยทุกคนหนาวมาก นั่นแหละ อร่อยปะปะ
Ja, อร่อยมาก
หล่อมาก
ร้อน
ทอดแล้วก็ร้อนสิ
ไม่ร้อน
กินคำเล็กๆ เป่า เป่าก่อนสิ Blåsa
มาตรงเปล่า
อเล็กซ์
Ja.
Blåsa först
Jag försöker.
อือฮึ <laughs> แสงแดดแล้วก็ที่นี่ก็
Ja, du tar ut allting hårt.
คลิปวิดีโอก็ย้อนแสงจ้ะทุกคน
กินอย่างนี้ก็ได้ ดูครับ อืม ไทยสไตล์
เห็นไหมมันจึงมัดผมหล่อมาก
ดูไหมอันนี้คือไทยสไตล์
ไทยสไตล์
ดู
หายใจกินกับมือ
No.
อันนี้แซ่บปะ
แล้วอเล็กลองกินมันเปรี้ยว คิดว่าอเล็กจะชอบ
ไม่ แซ่บ
Oh, good.
Alltså det är inte farligt att ta.
Åh.
<laughs> Jag gillar inte det här. Nu provar vi.
Han tyckte om den.
เอ๊ะโนสปีสปอเปียะไม่ใช่ขนมปัง
I do both.
Det är bättre än den på food court.
เฮ้ยกด มันแซ่บปะกด
Mhm, för jag lagar thai.
มันแสบจ้ะทุกคน
I take more.
อยากจะบอกว่าปอเปียะกับแสบ
มากินทุกคน
Den på food court ikke godt.
หืม
Ikke sikkert namn.
Hva?
Ja, du kan säga förresten. Ingen namn.
เละแมทธิวไม่เอาซอสเหรอลูก เหรอ
ไม่ร้อน ไม่เอา
ไม่เอา ซอสอร่อยเนาะ
อืม
อืม อร่อยมากป๊าป๊า
Mm. Really good. I take some time already.
เนาะ
Mm.
วันนี้ไม่มีผ้าปากกา
ไม่ต้องเอาทุกครั้งป่ะลูก
But it is what you can use what salad you want actually. You can take paprika, agurk, tomat. I think about more. Så.
สามป๊าป๊า
Fyra.
Du får överdriva.
Sex. Sex. Okej då, åtta. Förlåt.
Förlåt mig åtta.
ร้อนมาก
กินร้อนๆน่ะดีแล้ว
กินเย็นเย็น
อือหือ อร่อยมาก ป๊าป๊า
Mm.
Blåsa först.
Yeah.
อือฮึ กินแล้วแล้ว
แม่หมดสองอันแล้วอ่ะ แม่จะเอาอีกหนึ่งได้ปะ
อืม Yay!
เอาไปเอาซอสไหม
Nej, lite.
ฮะ
Ja. Thank you.
Jag tror don't try.
try นิดหน่อยลูกถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ต้อง try
Mm.
นิดเดียวครับอย่างนั้นแหละ
Aha, det är samma sås.
เดี๋ยว
Den här såg mycket mörkare ut. Den här tycker jag om.
Anmärke bara.
เรา
Jaha.
ลองกินก่อนก็ไม่เสียหลายไงลูก
Mhm.
You can try
ไม่ขาย
Jag också.
the sauce. Just take it and
Og du måste lage sånn brød med kylling på og steke.
Ja.
Mm.
ผีกัน แม่ทำให้กิน
mm.
จ้าทุกคนก็เป็นอาหารเย็นเลยจ้ะจ้าแล้วก็ขอบคุณที่แวะทักทายกันขอเป็นกำลังแรงใจให้สุผู้สุคนปลอดภัยด้วยไวรัสโควิดนะจ๊ะทุกคนจ้าอีแม่กับบรูจิกับครอบครัวกับบรูชีวาจังใดเนาะจ้ะทุกคนพบพอสถานการณ์วิกฤตเนาะจ้ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นนะจ้าสบายดีสวัสดีบ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับบ๊ายบาย
Bye bye.
Bye bye. The good thing Falang do Poppy he do a lot
ห่อข้าวโอ้โหกินแล้วยังห่ออีกนะฝรั่ง
I do a lot of
โอ้โห
so I can get to Håkan.
พูดมั่งเงี้ยแค่ two three four five 5 ชิ้น
Yes,
พร้อมน้ำจิ้มโอ้โหฝรั่ง
yes, I take them. Yes.
โอ้โหสุดยอดเลยห่อข้าวไปกินที่ทำงานกินอาหารเที่ยงพรุ่งนี้นะฮะโอ้โห
And then salad.
Pappa, du kan ikke stänga.
Jo.
Jag får pressa du kan
Jag tar inte salad.
เหรอ Du tänker, du sätter i เอานี่ เอา
Jag påsen var ingenting. Här. I can do this.
Men jag skulle knyta.
And then on your Yes, and then I put like this.
โอ้ดูห่อข้าวเหรออย่างนี้เลยเหรอ
Yes.
โอ้โห good good.